บ้านหรู เจมส์เรืองศักดิ์ รวยร้อยล้านของสะสมคือโฉนดที่ดิน รวยร้อยล้านของสะสมคือโฉนดที่ดิน บ้านหรู เจมส์เรืองศักดิ์ จากไอดอลยุค เก้าสิบ สู่เจ้าของธุรกิจ เปิดบ้านใหม่เจมส์เรืองศักดิ์หลังใหญ่สุดหรูหราสมราคา แปดสิบห้า ล้านบาท หากพูดถึงตำนานนักร้องขวัญใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ จะต้องมีชื่อของเจมส์เรืองศักดิ์อย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้เราเลยพาไปเคาะประตูเยี่ยมชมบ้าน พร้อมพูดคุยอัปเดตข่าวคราวกันอีกครั้งในบ้านหลังใหม่ แถมยิ่งใหญ่กว่าเดิมบ้านใหม่เจมส์เรืองศักดิ์เป็นบ้านเดี่ยวริมทะเลสาบที่ซื้อด้วยเงินสดราคา แปดสิบห้า ล้านบาททุกอย่างเน้นตกแต่งแบบมินิมอล แต่เนื่องจากพื้นที่ใช้สอยไม่เยอะเลยจำเป็นต้องต่อเติมเพิ่ม ส่วนแรกก็คือและพูลสระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบห้า เมตร เนื่องจากเป็นคนชอบเล่นกีฬาเลยทำเอาไว้ซ้อมออกกำลังกายแค่จุดเดียวก็บอกเลยว่าหมดไปหลักล้าน นักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดังยุค เก้าสิบ อย่าง เจมส์เรืองศักดิ์ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่รักครอบครัวสุดๆ ตั้งใจทำทุกอย่าง เพื่อภรรยาครูก้อยณัชชาและลูกสาวสุดเลิฟ น้องเมดาเรียกว่าตามใจเกือบทุกเรื่อง และช่วงที่ผ่านมา เจมส์เรืองศักดิ์ก็พาครูก้อยณัชชาและน้องเมดาลูกสาวจากกรุงเทพไปพักผ่อนกับคุณตาคุณยายที่บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชชนถึง เจ็ด เดือน ล่าสุดเจมส์เรืองศักดิ์ก็ได้พาครอบครัวเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อมาเคลียร์งานพร้อมกับครูก้อย ต้องมาเตรียมความพร้อมก่อนใส่ตัวอ่อนต้นปีหน้า พอมาถึงกรุงเทพปุ๊บเจ้าตัวก็พาภรรยาไปตรวจงานสร้างบ้านหลังใหม่ริมทะเลสาบต่อทันที โดยเจมส์เรืองศักดิ์ได้ซื้อบ้านหลังใหม่เพิ่มอีกหนึ่งหลังในหมู่บ้านเดียวกันแต่พื้นที่ใหญ่กว่าเดิมติดทะสาบในหมู่บ้าน แววว่าราคาไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านอัพเพื่อเตรียมขยายครอบครัวต้อนรับสมาชิกใหม่ปีหน้า เรียกได้ว่าเป็นสามีดีเด่นจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งซื้อที่ดิน ริมหาด ให้เป็นของขวัญในวันครบรอบจดทะเบียนสมรส หก ปีไปหมาดๆ พร้อมโพสต์แคปชั่นใน Instagram เจมส์ วันเซก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตามสไตล์พ่อบ้านใจป้ำว่าจงตามใจมีเถิดแล้วคุณจะได้ดีโฮม สองพันยี่สิบสอง